เซอร์ไพรส์ ตั้นพิเชษฐ์ไชย แต่งงานโพสต์ภาพคู่แฟนสาว คนแห่ยินดี หลังจากไม่กี่เดือนก่อน อดีตพระเอกอย่าง ตั้นพิเชษฐ์ไชย ผลดี น้องชายของติ๊กเจษฎาภรณ์ ผลดี ที่ได้โพสต์ภาพหวานเปิดตัวหวานใจปุ๊กลุก ไปเมื่อช่วงเดือนกันยายน จนทำเอาสาวๆนั้นอกหักกันเป็นแถว ล่าสุดดูเหมือนว่าจะเซอร์ไพรส์ยิ่งกว่า เมื่อหนุ่มตั้นพิเชษฐ์ไชยนั้นได้ออกมาโพสต์ภาพคู่สุดหวานลงในอินสตาแกรม ซึ่งฉากเบื้องหลังนั้นก็มีชื่อภาษาอังกฤษของทั้งคู่ กับฉากดอกไม้ และทั้งคู่นั้นก็นั่งควงแขนกัน และแต่งตัวสวยหล่อเข้ากัน ตั้นพิเชษฐ์ไชยที่ใส่สูทคล้ายกับว่าเป็นงานแต่ง และคอมเมนต์ของแฟนๆ และคนที่รู้จักทั้งคู่มีทั้งที่ตกใจและร่วมคอมเมนต์แสดงความยินดีกับทั้งคู่เยอะมากเลยล่ะค่ะ ขอแสดงความยินดีล่วงหน้ากับทั้งคู่ด้วยนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ